สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภสุคนวันนี้ก็พบเจอยานิวเช่นเก่าเช่นเดิมจ้ายานิวก็มีข่าวอัปเดตเรื่องซ้อแอนอรดีอัปเดตคิวงานเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ซ้อแอนอรดี อรดีแบรนด์ปังมากพี่น้องจ้าซ้อแอนแล้วก็โพสต์นี้เด้อพี่น้องแล้วโพสต์ว่ามาแล้วค่ะคิวงานเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ดใครใกล้สถานที่ไหนอย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะคะแล้วเจอกันค่ะเดี๋ยวยานิวสิอ่านสู่ฟังพี่น้องจ้าวันที่หนึ่งอยู่จังหวัดอุบลรับเชิญนั่นหมอลำใจเกินร้อย เอ บี วันที่สอง ลอนไนท์ครั้งที่สามอยู่จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องอยู่โรงละคร แล้วก็ตอนแลงก็รับเชิญหมอลำใจเกินร้อยวันที่สองวันที่สามงานบุญกฐินบ้านโนนแร่ จังหวัดมหาสารคามวันที่สี่งานของดีโพนนาแก้ว อำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนคร วันที่ห้ารับเชิญหมอลำใจเกินร้อยอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่หกเทศกาลจุดไฟตูมกาจังหวัดยโสธรอยู่จังหวัดยโสธรเด้อพี่น้องหน้าศาลากลางจังหวัดยโสธร วันที่เจ็ดรับเชิญหมอลำใจเกินร้อยหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่แปดร้านเสรีการไฟฟ้า เอ บี บอสบอยกับสอแอนพี่น้องอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ร้านตั้งยี่สุนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีรับสามงานพี่น้ำวันที่แปด งานของ คุณลูกค้าอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีวันที่เก้างานมหกรรมบ้าน และคอนโดขอนแก่น เซ็นทรัลขอนแก่นชั้นหนึ่งจังหวัดขอนแก่นด้วยพี่น้องงานทำบุญบ้านบ้านศรีธาตุ กำลาไสยจังหวัด กาฬสินธุ์วันที่เก้าวันที่สิบรับเชิญหมอลำใจเกินร้อย เอ บี จตุรัสจังหวัดชัยภูมิวันที่สิบเอ็ดร้านอาหาร มากันใหญ่อำเภอบางบัวทองจังหวัด นนทบุรีวันที่สิบสองไลฟ์กลุ่มปิด หมอลำไอดอลทีมแอนอรดีเวิร์กพอยต์สตูดิโอพี่น้องแล้วก็ตอนแลงอยู่กับโรงเบียร์ เยอรมันตะวันแดงรามอินทรากรุงเทพวันที่สิบสามงานเทศกาลลานเบียร์เทศบาลใหม่หินกอง อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีตอนแลงกันรับเชิญหมอลำใจเกินร้อย เอ บี อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี วันที่สิบสี่ งานประเพณีลอยกระทง อบต.ห้วยยายจิ๋ว อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิวันที่สิบห้างานประเพณีลอยกระทงตลาดน้ำมหานครอำเภอลาดกระบังจังหวัด กรุงเทพมหานครค่ะ อรดีแบรนด์ X หมอลำใจเกินร้อยวันที่สิบหกพี่น้องอรดีแบรนด์ X หมอลำใจเกินร้อยย้วนบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีวันที่สิบหกหรือวันที่สิบเจ็ดงานประจำปี วัดธรรมศาลาอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ปฐม วันที่สิบแปด โตโยต้าไฮลักซ์ลีโก้เจเนเรชั่นเฟสติวัลสองพันยี่สิบสี่ หน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราวันที่สิบเก้าโรงเหล้าแสงจันทร์สุวรรณภูมิลาดกระบังกรุงเทพ วันที่ยี่สิบงานประเพณีลอยกระทงหลงทาง อำเภอด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย วันที่ ยี่สิบสอง งานฤดูหนาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา วันที่ ยี่สิบสาม งานศาลเจ้าพ่อ เจ้าแม่โกกพระ อำเภอโกกพระ จังหวัดนครสวรรค์ วันที่ ยี่สิบสี่ งานประจำปีวัดศรีวังคาง อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ วันที่ ยี่สิบห้า งานย้อนรอยจอมพล จังหวัดสระบุรี วันที่ ยี่สิบหก งานรับเชิญหมอลำใจเกินร้อย เอ บี พี่น้องจ้าอำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น วันที่ ยี่สิบเจ็ด งานเลี้ยงดิวเลอร์สยามชัย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี วันที่ ยี่สิบแปด บันทึกเทปรายการ Workpoint Studio แล้วก็ตอนแลงเทศกาลลานเบียร์ตลาดนัดนายกเสือ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี วันที่ ยี่สิบเก้า งานเลี้ยงบริษัทไทย เอ็น โอ เค จำกัด อมตะนคร จังหวัดชลบุรี แล้วก็ตอนสองงานครบรอบ เจ็ด ปีร้านศิลปินอีสาน พัทยาสายสาม อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี แล้วก็วันที่ สามสิบ วันสุดท้ายของเดือน งานลานเบียร์หลังเซเว่น อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดระยอง พี่น้องใกล้ๆหม่องใดก็ไปให้กำลังใจซ้อแอนได้เด้อพี่น้องเมียนรับเชิญหมอลำใจเกินร้อยวันที่หนึ่งวันที่สองแล้วก็วันที่ห้าวันที่เจ็ดวันที่แปดวันที่สิบแล้วก็วันที่สิบสามแล้วก็วันที่สิบหก ยี่สิบหกอีกพร้อมพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจให้บอสบอยซ้อแอนเด้อเฮงๆปังๆเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเฮงๆปังๆรวยๆจ้าพี่น้องจ้าถ้ายายนิวว่าผิดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเข้าไปเบิ่งกันรายละเอียดในอันอรดีแฟนเพจเด้อพี่น้องจ้าเพิ่งก็โพสต์ไว้ในเพจซ้อแอนอรดีแฟนเพจจ้าพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย